สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ค้าจะมารีวิว เตาทองม้วนนะคะแบบเปิดแก๊ส นี่นะ ตัวนี้พิมพ์ตัวนี้แม่ค้าขายอยู่นะ หลักๆเลยจะมารีวิวพิมพ์ทองม้วนเลยแหละ ตัวนี้จะเป็นพิมพ์ทองม้วนนะคะ ขนาดเจ็ดนิ้วกลม ตัวนี้จะเป็นพิมพ์อลูมิเนียม น้ำหนักประมาณสองกิโลกว่านะคะ ก็ถือว่าไม่หนักนะแม่ค้ายกได้ชิวๆตัวนี้แม่ค้าเทสมาแล้วนะคะ ก่อนที่จะเอามาขาย แม่ค้าผลิตเองทำเอง แม่ค้าลองทำมาแล้ว โอเคเลยค่ะ ลายออกมาสวย ตัวขนมออกมาดี อุณหภูมิไฟก็คุมง่ายค่ะ เพราะว่ามันไม่ได้บางจนเกินไปทำให้แบบว่าขนมไหม้เร็ว หรือว่าหนาเกินกว่าไฟจะร้อนแรงอะไรอย่างเงี้ย ถือว่าโอเคเลยแม่ค้าโอเค เห็นว่าผ่านแม่ค้าก็เลยเอามาขาย ตัวนี้ราคา แปดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ รวมส่ง ถ้าปลายทางแม่ค้าจะให้บวก เจ็ดสิบ บาท เดี๋ยวแม่ค้าจะให้ดูลายใกล้ๆนะ โทษนะ อันนี้นะ ลายอาจจะไม่ชัดนะ เพราะว่าแสง เห็นไหมเอ่ย อ่ะ โอเคนะ ด้านบนกับด้านล่างจะไม่เหมือนกันนะคะ วันนี้เราสามารถเปิดค้างได้เลย เวลาเราจะใช้ก็คือเราเปิดค้างอย่างเงี้ย ถ้าเป็นบางตัวหรือว่าบางพิมพ์อาจจะเปิดค้างไม่ได้นะคะ ตัวนี้เปิดค้างได้ ได้แบบนี้เลย เวลาเราใช้ก็จะแบบนี้ เราก็เปิดค้าง เวลาเราเอาขนมออก เวลาเรามาพับในเตาอะค่ะ อันนี้ก็สามารถใช้งานได้ ดีเลยนะคะ ตั้งฉากได้ ดูนะคะ ความหนา ไม่หนาเกิน ไม่บางเกิน เราใช้ได้ทั้งเตาแก๊สและเตาถ่านนะ ตัวนี้คือเตาขนมครกไซส์มินินะคะ เอามาใช้กับตัวนี้ได้เหมือนกัน พิมพ์ทองม้วนสามารถมาวางแล้วก็ใช้กับเตาตัวนี้ได้ เพราะว่าสามารถทำได้หลายอย่าง ได้หลายอย่างเลย เตาตัวนี้สามารถทำพิมพ์ขนมครกไซส์มินิ พิมพ์ขนมสิงคโปร์ หรือว่าอาจจะเอามาใส่พิมพ์ทองม้วนก็ใช้ได้นะคะ ด้านในจะเป็นแบบนี้ แล้วก็มีแผ่นกระจายความร้อนอยู่ด้านใน ทุกตัวถ้าสั่งเป็นเตาตัวนี้แม่ค้าจะแถมนะคะ เป็นแผ่นกระจายความร้อน หรือว่าบางท่านก็ไม่ใช้ก็ได้ แต่ส่วนมากถ้าทำขนมครกจะใช้กัน ถ้าทำทองม้วนจะไม่ใช้นะคะ ขาระขาตัวนี้ค่ะ ขารองเตาอะยางเตาอะแม่ค้าก็แถม แต่ถ้าซื้อแค่พิมพ์แม่ค้าขาย แปดร้อยห้าสิบ บาท รวมส่งนะคะ ส่งฟรี แต่ถ้าปลายทางแม่ค้าขอบวกเพิ่ม เจ็ดสิบ บาทจ้า สอบถามได้นะคะ ราคาส่งก็ inbox มาถามแม่ค้าได้ค่ะ ชื่อเฟซแม่ค้าชื่อ PoomPui นะจ๊ะ เป็นภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็ของพ่อค้าชื่อชิดชนกเครื่องครัวค้าส่ง หรือติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หนึ่ง หก หนึ่ง หนึ่ง หก เจ็ด เจ็ด แม่ค้าชื่อปุ้ยนะคะ ส่วนของพ่อค้า ศูนย์ หก สาม สี่ สี่ เก้า สาม ห้า เก้า สาม ค่ะ ชื่อเอ็ม แม่ค้าขายพิมพ์ขนมกระทะและก็เครื่องครัว เตาขนมต่างๆหลายๆชนิดค่ะ หรือว่าลูกค้าอยากจะสั่งรอ หรือว่าสั่งทำตัวไหนสามารถสอบถามได้นะคะ วันนี้แค่นี้จ้า ขอบคุณค่ะ